สวัสดีค่ะ สวัสดียินดีต้อนรับนะคะ ยินดีต้อนรับสู่บ้าน karnda ค่ะ สวัสดีเช้าวันฝนตกค่ะ อากาศเย็นชุ่มฉ่ำ หลังจากที่ไม่ตกมานานนะคะ เกือบ2อาทิตย์ได้นะคะ สองสอง ขอโทษโปรดอภัยนะคะ คลิปนี้ก็ ต้องขอขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกการติดตามเหมือนเดิมนะคะ นี่เลยจ้า คลิปนี้พามา ปอกหน่อไม้ค่ะทุกคน นี่ค่ะหน่อไม้ที่ไปตัดมาเมื่อวานนะคะ เสียดายที่ไม่ได้ ถ่ายให้ดูตอนตัดนะคะ เพราะว่ามันรกมากๆเลยค่ะ เข้าไปแล้วแบบ กลัวงูด้วยอะไรด้วยนะคะ ได้มา3หน่อค่ะ เดี๋ยวเราจะทำการปอกนะคะ นี่ค่ะหน่อไม้3หน่อนะ3หน่อ3ขนาดเลยนะคะ เล็กกลางใหญ่นะคะ มีแต่หน่ออ้วนๆเลยจ้ะ ก็ไปไหนไม่ได้นะคะ โชคดีที่ได้หน่อไม้มาเมื่อวานเนาะ เราก็จะทำการ ปอกจ้า ใครมีวิธีปอกหน่อไม้ง่ายๆบอกด้วยนะคะ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปให้หน่อยนะคะ นี่ค่ะ ก่อนอื่นก็ตัดตรงที่แก่ทิ้งไปก่อนเนาะ ขอบคุณ FC ใหม่ FC เก่านะคะ ทุกคน ฝนตกแรงมากเลย อากาศเย็นสบายนะคะ ฝนตกเนาะ ต้นไม้ต้นหญ้าก็ ดีใจค่ะ ชุ่มฉ่ำ ทั้งต้นบอนต้นอะไรก็ได้รับฝนกันไป ทั่วหน้านะคะ ต้นข้าวเนาะ ข้าวก็มีน้ำแล้วไม่ต้องสูบน้ำใส่ข้าวแล้วจ้า นี่เลยจ้าทุกคน เราปาดเสร็จแล้วนะคะ เราจะปาดลงไปนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะ แกะออกค่ะ แต่มันก็ยากนิดนึงเนาะ ใครมีวิธีง่ายๆ คอมเมนต์ใต้คลิปให้หน่อยนะคะ มีดก็เล็กนิดเดียวทุกคน ทุกคนฟังเสียงฝนสิ ฝนตกแรงมากเลยนะคะ ปอกหน่อไม้ไปด้วย แล้วก็ฟังเสียงฝนกันไปด้วยนะคะ เช้าๆแบบนี้ฝนตกแบบนี้ไม่อยากจะตื่นจากที่นอนเลยนะคะ แต่เราฝนตกเราก็ยังทำงานได้นะคะ เดี๋ยวเรา ทำกับข้าวกินข้าวอะไรเสร็จเราก็จะทำงานเหมือนเดิมค่ะ เพราะว่าทำงานที่ห้องนะคะ ทำงานที่บ้านเนาะ ทำงานที่บ้านค่ะ เจ้านายใจดีนะคะ ยกจักรแล้วก็ยกผ้ามาให้ทำที่บ้านค่ะ เพราะว่าฝนตกนะคะ ช่วงนี้หน้าฝนเนาะ ไปทำงาน เดินทางลำบากนะคะ แล้วก็ขับมอเตอร์ไซค์ไม่เก่งด้วยค่ะ และอีกอย่างหนึ่งคือไม่มีรถด้วยนะคะ มีมอเตอร์ไซค์แค่คันเดียว พอเรา มันต้องมี พ่อบ้านเขาก็ต้องใช้ไปทำงานของเขานะคะ ไอ้คันจะเอารถใหญ่ไปก็นั่นแหละทุกคน น้ำมันแพงเหลือเกิน น้ำมันแพงเหลือเกินนะคะ ไม่ไหวจริงๆเนาะ ก็เลยต้องใช้มอเตอร์ไซค์ อุ๊ย ทุกคนใครมีวิธีง่ายๆ แนะนำด้วยนะคะ ดูสิ กว่าจะได้ ใครมีวิธีปอกหน่อไม้ง่ายๆ แนะนำด้วยนะคะทุกคน ทำแบบนี้ง่ายอ่ะทุกคน ใช้มีดจิ้มออก เพิ่งคิดออกนะเนี่ย เนาะ แล้วก็ปาดให้มันขาดเสร็จแล้วเราก็จะเอาไม้ นี่ไง โอ้ วิธีนี้ง่ายกว่านะคะ เราใช้มีดนะคะ แทงออกเลยนะคะ เนาะ ทำไมเราฉลาดแบบนี้เนี่ย ตรงนี้เปลือกมันอ่อนแล้วเนาะ ใช้มือแกะได้แล้วทุกคน ขอบคุณนะคะ ขอบคุณ FC ใหม่ FC เก่านะคะ จะทำเมนูอะไรก็ยังไม่รู้เลยเนี่ยทุกคน ปอกไว้ก่อนนะคะ ดีนะที่ยังมีหน่อไม้ ดีกว่าไม่มีอะไรกิน ฝนตกแบบนี้ออกไปไหนไม่ได้ค่ะ มีอะไรก็กินมันไปก่อน ไข่ต้ม หน่อไม้ อ๋อ รู้แล้ว เราจะต้มจิ้มน้ำพริกดีกว่านะคะ ง่ายๆ นี่ตรงนี้มันแก่นะ มันแก่เราก็ตัดออกนะคะ มันช้ำๆด้วยเนาะ เราความจริงต้องปอกตั้งแต่เมื่อวานนะคะ พอดีเมื่อวานนี้ทำงานด่วน งานเร่ง เลิกงานดึกค่ะ ก็เลยไม่ได้ทำไว้นะคะ มาทำตอนเช้าเนาะ ฝนตกพอดีเลย ตัดหางมันออก นี่ได้แบบนี้นะคะ อันนี้ลืมตัดหางค่ะ ได้แบบนี้นะคะ อันนี้เขาไม่รู้หน่อไม้อะไรนะคะทุกคน กานดาไม่รู้จักหรอกว่าเขาคือหน่อไม้อะไรนะคะ แต่เขาก็ไม่ขมนะ ต้มแป๊บเดียวก็หวานนะคะ แกงนี่เขาจะหวานมากๆเลยนะทุกคน อันนี้ใช้มีดงัดงัดงัด เปลือกข้างล่างมันก็จะแข็งๆนิดนึงนะคะ แกะยากเนาะ ก็เลยต้องใช้มีดแงะออก ฝากกดติดตามให้ด้วยนะคะทุกคน ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะจ๊ะ ใครที่เข้ามาดูคลิปนะคะ ขอกำลังใจด้วยนะคะ เนาะ ใครที่เข้ามาดูคลิปแล้วมาส่งกำลังใจแล้วก็ส่งให้สุดๆนะคะทุกคน ฝากกดไลค์กดติดตาม กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อที่เราจะได้เจอกันคลิปหน้าคลิปใหม่และคลิปต่อๆไปค่ะ ถ้าไม่กดกระดิ่งเดี๋ยวเราก็จะหากันไม่เจอนะคะทุกคน แต่ถ้าใครไม่สะดวกนะคะ รำคาญไม่ชอบเสียงกระดิ่ง ไม่ชอบเสียงแจ้งเตือนก็ ขอแค่กดติดตามก็ได้นะคะ กดติดตามก็พอเนาะ ก็ขอบคุณทุกคนที่ กดติดตาม กดกระดิ่ง คนที่มาส่งกำลังใจนะคะ กดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งนะคะ ตรงนี้เปลือกมันอ่อนเนาะ เราก็จะใช้ มือแกะได้ บ้านใครฝนตกบ้างคะตอนนี้ บ้านกานดาฝนตกนะจ๊ะ นี่ตรงนี้มันแก่นะทุกคน ตรงโคนๆมันแก่ เดี๋ยวเราจะตัดออกค่ะ ต้องตัดออกเพราะว่ามันกินไม่ได้เนาะ มันแข็งค่ะ แต่มันก็ไม่แข็งนะเนี่ย พอเอามีดเฉือนเข้าไปแล้วมันก็ไม่แข็งนะคะ ก็คือ แต่มันก็ต้องตัดออกเลยเนาะ รู้สึกว่าตรงนี้มันจะแข็งนิดนึงนะ เนี่ย ตรงเนี้ยแข็งนิดนึง ตัดออกดีกว่า ตัดออกไปเลย นี่ค่ะ ได้แล้วอีกหนึ่งหาง หนึ่งหน่อเนาะ บ้านกานดาเรียกหนึ่งหางนะ หนึ่งหน่อเรียกหนึ่งหางนะคะ นี่ค่ะทุกคน เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วค่ะ สามหน่อสามหางนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณนะคะ คลิปนี้ก็จะขอจบไว้แค่นี้ก่อนจ้า ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปใหม่ คลิปต่อๆ ไปนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน